สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข็มทองชาแนลค่ะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศ ตอนเย็นกันนะคะ เรามาดูต้นไม้ ถ้าเรามีที่ดิน เราก็จะปลูกต้นไม้ไว้อย่างละต้นนะคะ ก็จะมีต้นมะม่วงต้นหนึ่ง ผักหวานต้นหนึ่ง อันนี้แก้วมังกรนะคะ เราอยู่อย่างพอเพียง สองฝากฝั่ง ก็จะมีแก้วมังกรค่ะ แล้วก็มีต้นเลียงผา วัวตัวนี้ทำอะไรเอ่ยคะ ทำอะไรคะ เกิดได้กี่วันแล้ว อุ๊ย เรามาดูต้นขนุนต้นนี้สิ ทำไมลูกดกจังเลย ต้องขึ้นมาตัดแต่งกิ่งแล้วล่ะ ดกเกิน นี่ขนาดเอาออกไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะเนี่ย ตอนเล็กๆจะขึ้นไปสอยลงมา โอ้ ดกจังเลย เล็บมังกรค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเล็บมังกรค่ะ อันนี้ต้นผักหวานนะคะ เขาเอาไปขายหมดแล้วดอกมัน ถ้าใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เข็มทองชาแนลด้วยนะคะ ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ